ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีแล้วว่าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นก็จะได้จัดงานวันเอ่อเป็นรายการพิเศษนะครับเนื่องในวันศรีนครินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับภายใต้ชื่องานว่า Hope and Health ชีวิตยังมีหวังด้วยพลังแห่งการให้นะครับในวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคมคือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศนะครับทาง เอ็น บี ที นะครับโดย เอ็น บี ที ขอนแก่นของเรานี่ครับเป็นสถานที่จัดงานนะครับอย่างที่ทราบกันฉะนั้นวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากสองท่านนะครับที่จะมาพูดคุยกันนะครับเรื่องของความพร้อมการจัดงานวันพรุ่งนี้นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับท่านแรกนะครับผมจะแนะนำให้ท่านรู้จักกับท่านผู้จัดการกองทุนวันศรีนครินทร์นะครับคุณวัฒนาพุทธิสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และท่านถัดไปนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับก็คือท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติจิรวุฒิพงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมในการในวันนี้นะครับก็คงจะเรียนไปถึงท่านผู้อำนวยการเป็นคำถามแรกเลยนะครับความเป็นมาของกองทุนวันศรีนครินทร์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ในขณะนั้นก็คือท่าน ศาสตราจารย์นายแพทย์พลศักดิ์จิรวิบูลย์วันนะครับ ท่านก็ได้ริเริ่มโครงการอยู่สองโครงการด้วยกันนะครับ โครงการแรกก็คือโครงการจัดตั้งวันศรีนครินทร์นะครับ
ครับ
โครงการที่สองก็จะเป็นโครงการจัดตั้งกองทุนวันศรีนครินทร์นะครับ
อืม
ซึ่งโครงการวันศรีนครินทร์ก็ เป็นการริเริ่มเพื่อให้ บุคลากรแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้น้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ
ครับ
ส่วนโครงการกองทุนวันศรีนครินทร์ก็ เป็นเป็นการต่อยอดอีกนะครับ เพื่อให้ประชาชนแล้วก็บุคลากร ได้สมทบทุนร่วมกันก่อตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือประชาชน ซึ่ง มีปัญหาในการค่ารักษาพยาบาลต่างๆด้วยนะครับ
ครับ
ก็จัดตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาครับ
ครับนั่นก็คือความเป็นมา
ครับผมครับ
วัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยนะฮะยังไงครับ
ครับ ตั้งแต่ก่อตั้งครั้งแรกนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของให้ความช่วยเหลือด้านการรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่มีข้อจำกัดในการรักษาเกินสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ คณะแพทยศาสตร์ก็ได้ทำ เรื่องขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกำหนดวัตถุประสงค์เพิ่มเติมไปถึงเรื่องการเรียนการสอนด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็การฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้าน การวิจัย สร้างองค์ความรู้ การสร้างเสริมสุขภาพ การให้บริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคมด้วยนะครับ รวมก็จะเป็นสี่ข้อด้วยกันที่เรา เอ่อเป็นวัตถุประสงค์ของกองทุนครับ
อืมทีนี้การนำเอาเงินกองทุนไปใช้นี่มีไปใช้ในอะไรยังไงบ้างครับท่านผอ.
โดยหลักแล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะยึดถือวัตถุประสงค์เป็นหลักนะครับฉะนั้นเงินประมาณกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกใช้ไปในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยที่มีค่าใช้จ่ายเกินสิทธิ์นั้นสามารถได้รับการรักษาที่ครบถ้วนได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินตัวเองนะครับ แล้วก็อีกส่วนบางส่วนนะครับก็จะถูกใช้ไปในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอน
ครับ
แล้วก็สนับสนุนการวิจัย ครับ
มาที่ท่านผู้จัดการกองทุนวันศรีนครินทร์กันบ้างนะครับอยากจะถามว่าความต้องการความช่วยเหลือและกองทุนสามารถช่วยเหลือได้เพียงพอหรือไม่ครับแล้วก็มีสิทธิประโยชน์ของผู้บริจาคช่องทางรับบริจาคอย่างไรบ้างเช่นครับ
โดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่ายังไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่า
อืม
เงินที่ ได้รับบริจาคมาเข้ากองทุนวันศรีนครินทร์นั้นได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ที่ รักษามารักษาพยาบาลค่ายาค่าเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ย ปีหนึ่งประมาณ สิบแปด ล้าน
อืม
นะคะประมาณประมาณ สิบแปด ล้านถึง ยี่สิบ ล้าน โดยผ่านสังคมสงเคราะห์ฉะนั้นตรงนี้คิดว่า ยังไม่เพียงพอนะคะสำหรับช่องทางในการบริจาค ในการรับบริจาคนี้ ขอเรียนให้ท่านพี่น้องประชาชนได้ทราบว่า สำนักงานของกองทุนวันศรีนครินทร์นี้ค่ะอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลหลังพระรูปของพระราชบิดานะคะ เราเปิดในวันเวลาราชการที่ยังไม่ปิดนะคะแต่หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ
นะคะแล้วก็ ถ้ามีความประสงค์จะให้เราไปรับที่บ้านในเขตเมืองจังหวัดขอนแก่นเราก็ยินดีที่จะไปรับนะคะและ สามารถโอนเข้าตามบัญชีต่างๆที่ของเรามีอยู่นะคะได้ค่ะ
ครับก็ถือว่ายังไม่เพียงพอ
ค่ะยังไม่เพียงพอ
นะถึงว่าจะ จัดกิจกรรมติดต่อกันมาหลายปีแล้วก็ตามนะครับทีนี้กิจกรรมสำหรับการเทิดพระเกียรติและก็หารายได้สมทบกองทุนวันศรีนครินทร์ในปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ในปีนี้นี่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้ จัดกิจกรรมต่างๆนะคะโดยมีพิธีบำเพ็ญบุญกุศลทักษิณานุปทานนะคะโดยมีการทำบุญตักบาตรและทอดถวายผ้าไตรบางสุกุลแก่พระสงฆ์จำนวน สามสิบเก้า รูป ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะที่ห้องมิตรภาพชั้นสาม มีการตรวจสุขภาพพิเศษณคลินิกบูรณาการอาคารสวหนึ่งนะคะในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม มีการแสดงนิทรรศการบริเวณหน้าโรงพยาบาลนะคะ อาคารนอกตลอดเดือนกรกฎาคมนี้
ครับ
มีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวณโรงเรียนบ้านคำม่วงอำเภอคำม่วง เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะคะในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม และมีที่สำคัญที่ก็คือการจัดรายการพิเศษเทิดพระเกียรติทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่น เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมนะคะทั่วประเทศในวันที่ สิบหก กรกฎาคม คือพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
เวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ นอนนอนตะวันก่อนนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งหลับนะคะ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็มีการจัดการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนนะคะ แล้วเดินวิ่งเพื่อสุขภาพการกุศลวันศรีนครินทร์มินิมาราธอนครั้งที่ สิบเก้า นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ และสุดท้ายก็คือการแข่งกีฬาม้าการกุศล ชิงถ้วยพระรางวัลพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ณ สยามณสนามราชกรีฑาสโมสรกรุงเทพค่ะ แล้วก็
ครับ
จัดในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
นี่คือกิจกรรมสำหรับเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า
ค่ะ ค่ะ
ตลอดทั้งเดือนเลย
ค่ะทั้งทั้งปี
ใช่ไหมเมื่อกี้ผมได้ยินว่าวันที่ สิบห้า คือวันนี้เนี่ยมี หน่วยแพทย์พสวที่ไหนนะครับคุณวัฒนา
ที่บ้านคำม่วงค่ะเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะวันนี้
วันนี้ใช่ไหมฮะ เริ่มตั้งแต่เวลาที่ไหน เวลาไหนยังไงฮะ
ตั้งแต่เช้าเป็นต้นไป
ตั้งแต่เช้าเลย
แปดโมงเช้าเลยครับ
ค่ะแปดโมงเช้าเป็นต้นไป
อ่า ฉะนั้นพี่น้องชาวอำเภอเขาสวนกวางไปรับบริการได้
ก็ ได้ค่ะยินดี
นะ มาต่อที่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับอยากจะเรียนถามถึงการรายการพิเศษวันศรีนครินทร์ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีเนื้อหาอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ในรายการพิเศษวันศรีนครินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เราจัด ภายใต้ชื่อ Hope and Help นะครับก็คือชีวิตยังมีหวังด้วยพลังแห่งการให้นะครับ
ครับ
ก็ในรายการ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการสรุปนะครับว่าการที่ ประชาชนได้บริจาค เงินมาเนี่ยนะครับ เรานำไปช่วยเหลือ ใครบ้างนะครับ โดยหลักๆก็จะเป็น คลิปสั้นๆนะครับของผู้ป่วย หลายรายนะครับที่ได้รับความช่วยเหลือ จากกองทุนวันศรีนครินทร์จนกระทั่งชีวิตได้กลับมามี กลับเข้าสู่สังคมได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ในรายการยังมีรายการตอบคำถามด้านสุขภาพนะครับ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับการเข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งท่านที่สนใจก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี ท่านแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากนะครับ ที่จะมาร่วมรับโทรศัพท์ ในการร่วมรับบริจาคนะครับ จากผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านด้วยนะครับ ให้มาร่วมบริจาคด้วยนะครับ
เราจะมีศิลปินมีดารามาร่วมด้วยไหมครับผู้บริการ
ปีนี้ก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากคุณไม้พิรมพรนะครับคุณเอิ้นขวัญกับคุณเดวิด
อ๋อ
นะครับ
ครับ
มาช่วยเดินร่วมรับบริจาคในทั้งในโรงพยาบาล แล้วก็ในแขกผู้มีชื่อเสียงใน จังหวัดขอนแก่นนะครับทางคุณไบร์ท ภิรมย์พรก็ได้มาจัดคอนเสิร์ตนะครับเป็นมินิคอนเสิร์ต
เหรอฮะ
มินิคอนเสิร์ต
นะครับ
พรุ่งนี้เหรอฮะ
ในคณะ ในคณะ
จัดไปแล้วครับ
จัดไป
อ๋อจัดไป
จัดไปแล้ว
แล้ว
แล้วเหรอฮะ
ครับจัดไปแล้วเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ร่วมเดินรับบริจาคจากประชาชนจัดไปแล้วครับเมื่อเดือนที่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อได้รับความร่วมมือหรือความสนใจมากไหม
ครับ ดีมากครับดีมากครับประชาชนทั่วไปก็ร่วมบริจาคแล้วก็ทำบุญร่วมกับคุณไม้ ภิรมย์พรจำนวนมากครับครับ
ครับ และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้จัดการครับมีอะไรที่จะเพิ่มเติมในช่วงนี้บ้างนะครับอยากจะเชิญชวนยังไงเชิญครับ
ก็ อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะคะได้ ร่วมกันทำบุญเพื่อ บริจาคสมทบทุนในวันกองทุน วันกองวันศรีนครินทร์นะคะเพื่อเราจะได้นำเงินไปช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ที่มารับรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลแล้วก็เรายังนอกจากนี้เรายังได้ต้องสนับสนุนเรื่องของการเรียนการสอนของ
ครับ
คณะแพทยศาสตร์นะคะ ในเรื่องการเรียนการสอนนะคะเราก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นหุ่นจำลองสำหรับทำแผลฉีดยาหรือ หรือ ทำ ใส่หุ่น
อืม
เพื่อใส่ ฝึกใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ สำหรับเรื่องวิจัยนี้เราก็ สนับสนุนเรื่องห้องปฏิบัติการวิจัยและผลผลิตของการวิจัยต่างๆนะคะเพราะเราก็จึง อยากจะให้ประชาชนทั่วไปนะคะเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็ช่วยกันเถอะค่ะ มีคนละเล็กละน้อยนะคะเราก็ สามารถที่จะ มาช่วยเหลือได้มากมายในคณะแพทยศาสตร์แล้วก็สิทธิที่ท่านจะได้ก็คือที่สำคัญก็คือว่าใบเสร็จ
อืม
สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่านะคะแล้วถ้า แล้วและถ้าบริจาคแสนหนึ่งขึ้นไปเนี่ยเรา มีการขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์
อืม
นะอันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ เมื่อท่านผู้อุปการะคุณมาที่โรงพยาบาลเราจะอำนวยความสะดวกให้ท่านนะคะ
คือท่านสามารถที่จะบริจาคได้ตลอดเวลานั่นแหละทั้งปีเลยนะครับไม่เฉพาะในช่วงเวลาจัดงานนะ
ได้ตลอดเวลาค่ะทั้งปีค่ะ ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นท่านผู้การบอกว่าที่สถานที่ที่จะรับบริจาคที่ชัดเจนเลยเมื่อท่านไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็คืออยู่ด้านหลังพระบรมรูป
ด้านหน้า
รูปครับ
หลังพระรูปพระราชบิดาค่ะอยู่หน้าโรงพยาบาลนะคะ
ด้านหน้า หลังพระรูป ก็ตรงที่จอดรถลงตรงนั้นหน้าโรงพยาบาล
ถ้าถ้าท่านมาบริจาคเนี่ยเราจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของที่จอดรถให้ค่ะ
ครับ
เออ
หรือจะโทรศัพท์ไปก่อนก็ได้นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านผอ.มีอะไรจะเสริมครับ
โทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สาม หก สาม หก แปด แปด และ ศูนย์ สี่ สาม สาม หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม ทุกวันเวลาราชการก็สามารถนัดแนะเวลาที่ท่านสะดวกนะครับทางโรงพยาบาลจะจัดทีมสำหรับดูแลแล้วก็
อืม
ให้อำนวยความสะดวกให้รวมถึงที่จอดรถด้วยครับ
คือคือโทรไปก่อนล่วงหน้าเนี่ยจะได้รับความสะดวกแน่นอน
ครับ
นะครับหรือผู้ที่ไปรู้ทีหลังคือนำคนป่วยไปโรงพยาบาลแล้วเป็นญาติคนป่วยแล้วไปอ่านเจอต้องการอยากจะบริจาคก็บริจาคได้ทันทีได้
ค่ะ ได้
ได้
เลย
ได้เลยค่ะ
ทันทีครับ
มีไหมฮะประเด็นนี้กรณีเช่นนี้มีมีบ่อยไหม
มีค่ะมีบ่อยค่ะ
มีครับมีครับ
ค่ะมีบ่อยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้การมีอะไรจะเสริมอีกบ้างในวันศรี
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับประชาชนทุกท่านเข้าร่วมรับชมรายการพิเศษเนื่องในวันศรีนครินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในหัวข้อของ Hope and Help ชีวิตยังมีหวังด้วยพลังแห่งการให้นะครับ ในวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา ยี่สิบสองถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งจะถ่ายทอดทางสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทั่วประเทศนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมทำบุญรับกุศลอันยิ่งใหญ่ร่วมกันครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ ท่านผู้เกียรติสองท่านนะครับที่มาบอกเล่านะครับในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือรายการพิเศษวันศรีนครินทร์นะครับ Hope and Help นะครับชีวิตยังมีหวังด้วยพลังแห่งการให้นะครับก็อยากจะเชิญชวนครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ชมรายการอีสานวันนี้ของเราอยู่ตอนนี้แล้วก็ท่านที่จะติดตามรับชมในวันพรุ่งนี้จากสี่ทุ่มจนถึงหกทุ่มเลย
ครับ หกทุ่มครับผมครับ
นะครับช่วงดึกพอดีนะครับอย่าเพิ่งนอนก่อนก็แล้วกันเหมือนผู้จัดการบอกนะครับวันนี้ทางรายการอีสานวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติจิรวุฒิพงศ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับพร้อมด้วยคุณวัฒนาพุทธิสวัสดิ์นะครับผู้จัดการกองทุนวันศรีนครินทร์ครับที่มาร่วมในรายการของเราขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับดีครับสวัสดีครับ
และอีสานวันนี้ของเรานะครับพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามนะครับสนทนาภาษาอาเซียนกันต่อครับ